เหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทองจัดงานทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อซ่อมแซมปฏิสังขรณ์พุทธมณฑลจังหวัดอ่างทอง เมื่อวันศุกร์ที่ 13 เมษายน 2555 เวลา 15 นาฬิกา นางศรีพรรณ ศศิสมิต นายกเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทอง พร้อมสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทอง ได้จัดทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อช่วยซ่อมแซมปฏิสังขรณ์พุทธมณฑลจังหวัดอ่างทอง หรือวัดขุนอินทประมูล อำเภอโพธิ์ทอง เป็นจำนวนทั้งสิ้น 1,009,999 บาท นางศรีพรรณ ศศิสมิต นายกเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทองกล่าวว่า การจัดงานทอดผ้าป่าสามัคคีในครั้งนี้ ได้รับความร่วมมือจากสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทอง คณะผู้บริหารจังหวัดอ่างทอง และประชาชนที่ร่วมบริจาค โดยมีเป้าหมายคือฟื้นฟูและซ่อมแซมโบราณสถานของที่แห่งนี้ไว้ ที่ได้รับความเสียหายจากมหาอุทกภัยปี 2554 ที่ผ่านมา และสร้างแนวคันดินกั้นน้ำเพื่อป้องกันการเกิดอุทกภัยอีกครั้ง